ถามว่าทุกวันนี้คริสเตียนพูดถึงเรื่องพระเจ้าว่ายังไง สิ่งที่ออกจากปากของเราคือเราไม่มีวันรู้หรอก เราไม่มีวันรู้หรอกเวลาใครมีปัญหามีอะไรเข้ามา มาปรึกษาอีกคนที่ให้คำปรึกษาบอกว่า พระราชกิจของพระเจ้านั้น ช่างลี้ลับเหลือเกิน คุณไม่มีวันรู้หรอก ถ้าคุณไม่มีวันรู้แสดงว่าคุณก็ไม่ใช่แกะของพระองค์ ถ้าคุณเป็นแกะของพระองค์คุณจะรู้จักเสียงของพระองค์และเสียงของพระองค์ก็มาจากพระวจนะในพระคัมภีร์นี่แหละ คุณรู้ได้เลยว่าพระเจ้าเตรียมอนาคต ที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ น่าเสียดายที่หลายคนมองเห็นอนาคตของตัวเองเต็มไปด้วยทุกขภาพ ตรงนี้กำลังบอกให้รู้ว่าเขาไม่รู้จักพระเยซูอย่างที่ควรรู้จัก และตรงนี้เราจะรู้จักพระเยซูในฐานะอะไร คนมากมายทั่วโลกรู้จักพระเยซูในฐานะของ ศาสดาศาสนาคริสต์ แต่นั้นทำให้เรารอดได้ไหม ไม่ ส่วนคนที่รอดแล้วรู้จักพระเยซูในฐานะ พระบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเราก็รอดได้เอเมน คริสเตียนจำนวนมากเชื่อ รู้จักพระเยซูในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า และจากโรมบทที่10ข้อที่9ข้อที่10ถ้าเราเชื่อและเรากล่าวว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็รอด แต่หลายคนหยุดอยู่แค่นั้น บางคนอาจจะกล่าวพระเยซูเป็น พระผู้ช่วยรอด ก็วนซ้ำๆอยู่แค่นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นศาสดาศาสนาคริสต์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จริงๆไม่ค่อยเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่าไหร่ เพราะถ้าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆแล้วคุณจะไม่ทำหลายสิ่งที่คุณทำอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าคือเจ้านาย ถ้าพระองค์เป็นเจ้านายคุณพระองค์จะสั่งคุณได้ในทุกๆเรื่อง และสาเหตุที่คุณฝืนพระองค์อยู่ทุกวันแสดงพระองค์ ไม่ได้เป็นเจ้านายของคุณเท่าไหร่นะ หรือคุณก็ดื้อ ต่อเจ้านายของคุณ หลายคนมองพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดมองเพียงแค่ว่าตายแล้วจะได้เข้าสวรรค์ แต่มีใครบ้างที่จะมองพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงแกะ มีใครบ้างที่มองพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงแกะ จากข้อนี้กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี แกะของเรารู้จักเสียงของเรา แกะของเราตามเรา เห็นไหม และพระองค์ตรัสว่าดังที่ พระบิดารู้จักเราและเรารู้จักพระบิดา คุณรู้จักพระเยซูในฐานะผู้เลี้ยงแกะ ชัดเจนอย่างที่พระองค์รู้จักพระบิดาและพระบิดารู้จักพระองค์หรือเปล่า และนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าให้คุณได้รู้จักพระเยซูในฐานะผู้เลี้ยงนับตั้งแต่วันนี้ อย่ารอไปรู้จักหลังจากที่ตายแล้ว เอเมน ถ้าคุณไม่รู้จักพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงคุณก็จะไม่มีประสบการณ์กับชีวิตที่ ไม่ ขัดสน ในห้องนี้มีใครอยากจะมีประสบการณ์กับชีวิตไม่ขัดสนบ้าง คำว่าไม่ขัดสนคืออะไรครับ ไม่ขาด คำว่าไม่ขัดสนไม่ได้หมายถึง แค่มีเงินเดือนพอกินพอใช้นะครับ คำว่าไม่ขัดสนของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน อย่างในกรณีคุณทำธุรกิจแล้วคุณต้องการเงินหมุนเวียนเดือนละประมาณ7ล้านบาท ถ้าคุณมีหมุนเวียนแค่6ล้าน9คุณขาดนะ คุณอาจจะมีรถเบนซ์อยู่ที่บ้านคุณอาจจะมีบ้านหลังละ15ล้านแต่ถ้าเกิดเงินหมุนเวียนมันมีแค่6ล้าน9คุณขาดนะ คุณขัดสนนะ เอเมน ดังนั้นคำว่าขาดสำหรับแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่า ความพอดีของแต่ละคนจะเป็นเท่าไหร่พระเจ้าต้องการให้เราใช้ชีวิตแบบไม่โลภ คำว่าไม่โลภคืออะไรครับ เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับเท่าที่มี เพราะพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราเอเมนพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราและในบริบทนั้นคือในด้านการเงิน ถ้าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณมี แล้วคุณฝันอยู่ตลอดเวลาถ้าฉันได้สิ่งที่ฉันอยากได้ฉันจะมีความสุขผมบอกคุณให้เมื่อสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะไม่มีความสุขเหมือนวันนี้แหละ เห็นไหมบางคนคิดว่าถ้าเกิดฉันได้เข้าไปอยู่ในบ้านที่ใหญ่กว่านี้ฉันจะมีความสุข เมื่อวันนั้นมาถึงคุณก็ไม่มีความสุขเหมือนวันนี้แหละเพราะคุณเอาตัวคุณเองเข้าไปในบ้านหลังนั้น เอเมน แต่คนที่เริ่มมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี เมื่อเขาได้เพิ่มเติมเข้ามาเขาจะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากพระเจ้า เขาจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามา และไม่ว่าเขามีมากเท่าไหร่ก็ตามหากมีใครก็ตามยื่นโค้กให้สักกระป๋องหนึ่งเขาก็มีความสุขแล้ว เห็นไหมความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สิ่งของแต่ความสุขอยู่ที่การมีพระเจ้า ผู้เป็นแหล่งแห่งสิ่งดีๆทั้งหมด คุณอาจจะมีทรัพย์ทั้งหมดแต่ถ้าคุณไม่มีพระเจ้าคุณก็พลาดจากแหล่งแห่งชีวิต คุณพลาดจากสันติสุขที่แท้จริง ที่โลกนี้ให้ไม่ได้ เห็นไหม งั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้เราขาด พระองค์ไม่ต้องการให้เราขาดปัญญา พระองค์ไม่ต้องการให้เราขาดสันติสุขพระองค์ไม่ต้องการให้เราขาดสุขภาพพระองค์ไม่ต้องการให้เราขาดในด้านของทรัพย์ แต่เราต้องเรียนรู้ด้วยที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามี พระคัมภีร์สอนเรานะครับว่าอย่าโลภ ความโลภคือการไม่ไว้วางใจในพระเจ้า ความโลภคืออะไรครับคือการอยากได้สิ่งที่เป็นของคนอื่น เมื่อคุณอยากได้สิ่งที่เป็นของคนอื่น เงินในกระเป๋าสตางค์ของคนอื่นคุณกำลังมองคนอื่นเป็นแหล่งการเงินของคุณ และเมื่อคุณมองคนอื่นเป็นแหล่งการเงินของคุณ คุณก็พลาดจากแหล่ง ประทานที่แท้จริง เอเมน ถ้าคุณเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่จะตอบตกลง คุณมองดูคนคนนั้นคือคำตอบของชีวิตคุณก็พลาดจากผู้เลี้ยงแกะที่ดี นั้นชีวิตคุณจะขาดต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม วันนี้ ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้เลยขอให้คุณจำตรงนี้ พระเยซูต้องการให้คุณรู้จักพระองค์อีกตำแหน่งหนึ่ง และรู้จักดีขนาดที่พระองค์รู้จักพระบิดาและพระบิดารู้จักพระองค์คือรู้จักพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงแกะ ที่ดี ผู้เลี้ยงแกะที่ดีต่างจากผู้เลี้ยงแกะที่รับจ้างอย่างไร ผู้เลี้ยงแกะที่ดีคือเมื่อศัตรูเข้ามาผู้เลี้ยงแกะ จะปกป้องและคุ้มครอง ส่วนผู้เลี้ยงที่รับจ้างเป็นไงครับ เมื่อ ศัตรูเข้ามามันก็จะวิ่งหนีเพราะมันไม่มีความรักในฝูงแกะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงรักเราอยู่เสมอ และความรักของพระองค์มีแต่ประทานให้ ความรักแสดงออกโดยการให้ เอเมน ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้นะครับ จะรู้จักพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงแกะ และจะต้องรู้ให้ดี รู้ดีอย่างที่พระองค์รู้จักพระบิดาและพระบิดารู้จักพระองค์ เอเมน พี่น้องครับถ้าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะพระองค์ก็ต้องเลี้ยงคุณด้วย และพระองค์เลี้ยงคุณยังไง พระองค์มีวิธีเลี้ยง ถ้าคุณอยู่กับที่ และคุณไม่ฟังเสียงคุณไม่ตามพระองค์ เหมือนกับแกะที่อยู่กับที่ไม่ตามไม่ฟังเสียงผู้เลี้ยงและไม่ตามผู้เลี้ยงไปถามว่าแกะจะมีกินไหม คุณอาจจะกินหญ้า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 ในที่สุดหญ้ามันก็หมด แล้วเมื่อมันล้นจากบริเวณนี้แล้วมันก็ไม่ขึ้นแล้ว มันอาจจะขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลายาวนาน คุณก็จะกลับเข้าสู่ภาวะขัดสน เอเมน แต่ผู้เลี้ยงจะพาคุณไปยังแหล่งที่มีหญ้าที่เขียวสด ผมมีคำถามนะครับหญ้าเขียวสด และมีอย่างบริบูรณ์ อันนั้นหมายถึงอะไรครับ ความเจริญรุ่งเรือง วันนี้มีใครบ้างเวลาทานอาหาร รู้สึกว่าไม่ได้ฉันไปกินร้านนี้ไม่ได้ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ของฉันต้อง กับข้าวมัดถุง15 บาทเท่านั้น นะ